วันนี้ไปกันที่เพจของหมอชินมหามนตรากันบ้างดีกว่านะครับ อาจารย์เป็นหมอดูอีกหนึ่งท่านนะครับที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับ ล่าสุดออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวของ4ราศีโชคชะตามีเกณฑ์เดินทางไกลและ4ราศีนักเสี่ยงโชค เดี๋ยวอ่านรวมให้ฟังนะครับ เพราะว่าเป็นคำทำนาย2เรื่องนะครับ แยกเป็น2เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของ4ราศีนี้นะครับ เป็นคนที่ชอบลองเสี่ยงนะครับ เป็นคนชอบลองเสี่ยงดู ไม่ทำจะรู้ได้ยังไงนะครับ ใจกล้าใจใหญ่ ไม่มีอะไรที่จะทำให้จนได้นะครับ พื้นฐานดวงชะตาเป็นคนที่นิสัยสู้ชีวิตนะครับ อยู่แล้วไม่ค่อยยอมแพ้ต่ออุปสรรคนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องรักหรือว่าเรื่องงานนะครับ ลุยหมด จนได้คำตอบนะครับ แล้วก็ชอบเสี่ยงโชคมากๆเลยนะครับ รู้ว่าเจ็บแต่ก็ชอบนะครับ 4ราศีนี้คือพฤษภกรกฎกันและก็พิจิกนั่นเองครับ และอีกเรื่องราวคำทำนายหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของก้าวไปข้างหน้านะครับ ก็คือมี4ราศีเหมือนกันนะครับ ก็คือ4ราศีนี้นะครับ เป็นคนที่โชคชะตามีเกณฑ์เดินทางไกลนะครับ หรือย้ายถิ่นฐานนะครับ ไปสร้างไปเติบโตในการใช้ชีวิตนะครับ ถึงเวลาต้องขยับขยายกิจการนะครับ มีแต่เรื่องดีนะครับ เรื่องมงคลเข้ามานะครับ ต้องกล้าตัดสินใจก้าวไปนะครับ เวลาจะคัดคนแต่คุณภาพเข้ามานะครับ ใครไม่ดีเขาจะแพ้ภัยแล้วก็ออกไปจากเรานะครับ4ราศีนี้นะครับ เมถุน สิงห์ กัน ธนูนั่นเองครับ และนี่คือเรื่องราวของข่าวโหรดวงนะครับ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของดวงอยากให้เราไปอ่านข่าวของมนุษย์ท่านไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ไปแล้วนะครับบาย